สวัสดีค่ะพบกับช่องปังปอนเพชรยนต์ YouTube Channel นะคะ วันนี้มาต่อกับ อัปเดตรถนะคะ บอกเลยว่าคุณภาพรถเข้าใหม่คุณภาพดีรถเทิร์นราคาพิเศษ แถมยังมีตัวเลือกออปชั่นเยอะๆ กับรถเข้าใหม่เติมสต็อกอย่างต่อเนื่องไม่มีซ้ำหน้าค่ะ ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สาขา 2 วันนี้น้องอัปเดตคลิปที่สาขาเสรีไทย 95 นี้เลย ติดถนนใหญ่เลยนะคะ กับรถสวยๆค่ะ รถสวยๆคุณภาพดีเหมือนกันนะคะ เพชรยนต์เปิดมาร่วม 26 ปีแล้ว มาดูใครมองหา Corolla Altis รุ่นไฮบริดนะคะบอดี้สีขาวมาจัดให้จัดทรงให้สวยๆแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกหน้ารถ มีไฟ LED projector ครบนะคะ ตัดเส้นโครเมียม โลโก้จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินมาให้แบบนี้เป็นโลโก้ไฮบริดแล้วไฮบริดแท้แน่นอนมีโลโก้ข้างกำกับคู่ ราคา 519,000 คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ ยาริส ไม่ใช่ขออภัย Toyota New Altis 1.8 Hybrid นะคะ ตัว NT รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมเลขไมล์157,000 โลนะคะโฉมปี 20 ค่ะ บอดี้สีขาวพี่ๆค่ะ จะเป็นขาวมุกนะ ขาวมุกนะคะนี่ บอดี้ใกล้ๆเลยนะคะ งานรอยต่อคือกริบมาก ไม่มีรอยขูดฟุตบาท ไม่มีรอยบุบรอยชน ด้ามจับเป็นโครเมียมนะคะ และดีไซน์ด้านบนกระจกเนี่ย รอบมาให้แบบโครเมียมนี่เลยนะคะ ฟิล์มติดแบบว่า private ให้แล้วนะคะ เข้มๆนิดนึงนะ คันนี้ไปแบบเข้มๆนิดนึงนะคะ ติดกัน UV และ private ให้แล้วโฉมปี 20 ค่ะ ไปดูภายในกันนะคะ ด้ามจับโครเมียมยังไม่มี smart keyless ภายในแต่งดำหมดเลยเป็นเบาะหนัง รถหน่วยงานลำดับเดียวและประวัติศูนย์ครบนี่เลยป้ายห้อยศูนย์ครบแบบนี้เลยค่ะพวงมาลัยได้multifunction ดีไซน์สวย 3 ก้านปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะคะ แล้วก็ออโต้เบรกโฮเบรกไฟฟ้าเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงมีแบบจอลอยแบบนี้ค่ะนะคะคันนี้โฉมปี 20 ไมล์150,000ค่ะ บอกเลยคุณภาพดีนะคะ ด้ามจับมือเปิดภายในเป็นโครเมียมเหมือนกันแต่งดำหมดเลยนะคะ ตัดดีไซน์ความสวยของเขาเนี่ยเป็น gloss black ตัดกับโครเมียมสวยๆเลย ตรงนี้เป็นหนังหุ้มมาให้ ด้านบนเป็นหนังแข็งหนัง ดีไซน์สวยๆเลยนะคะสำหรับจอ Android ยังไม่มีให้รุ่นนี้ยังไม่มีจอทัชให้นะคะ แต่สามารถที่จะติดตั้งอัปเกรดไซส์ได้ไม่เป็นไร เรามีบริการติดตั้งให้ลูกค้า งบประมาณติดตั้งอยู่ประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังค่ะ ค่อนข้างมืดเล็กน้อยจะไม่ได้ซูมนานนะ จะไม่ได้ถ่ายค้างไว้นาน เบาะสภาพดีบอกเลย เบาะไม่มีช้ำค่ะ ไม่มีรอยยับเลยนะ สภาพขอบยางประตูต่างๆนะ จุดป้ายลาเบล เดิมอยู่ครบค่ะพี่ๆไม่มีสูญหายเลยนะคะ ของเรารถคุณภาพดีกล้องถอยติดมาให้ชัดเจน กล้องถอยนี่ติดเพิ่มเติมมาให้นะคะ ตัวโลโก้ไฮบริดด้านขวามือ ดีไซน์โครเมียมตัดกับไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟท้ายใสกิ๊กเลย โอ้โห คุณภาพดี รถ โตโยต้าไฟท้ายน่าจะเป็นโคอิโตะนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ไฟเดิมโรงงานสัญลักษณ์จะอยู่นะคะพี่ๆนี่ไทยโคอิโตะอยู่ครบค่ะ นี่เลยนะคะ อ่ะไทยโคยโตะนะคะพี่ๆสัญลักษณ์อยู่ครบเลย ตัวแผ่น soft ด้านหลังเห็นไหมว่าสภาพดีขนาดนี้นะคะ ต้องเป็นรถมือสองที่เพชรยนต์เท่านั้นบอกเลยนะคะ ถ้าจะหาสภาพดีขนาดนี้คุณพี่แล้วคันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวล้อแม็กจะเป็นมิชลินเอาไม่ใช่ ตัวยางอะไหล่เป็นมิชลินให้มาเลยนะ ยางอะไหล่ยางเสริมยังได้มิชลินไปเลยนะคะ พี่ๆคุ้มแค่ไหนนะคะ ตัวยางเนี่ยยังไม่เคยลงดินเลยนะคะ ยางอะไหล่นี่เลย เส้นยังอยู่นะคะ พี่ๆขาอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบค่ะ อ่ะ ใครมองหา อัลติสไฮบริดไว้ใช้งาน สีขาว คันนี้บอดี้สวยกริบ ไฟท้ายไฟพิมพ์ตัดกับบอดี้สีขาว คือขาวสะอาดตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็น ตัวยางที่เป็นวิ่งใช้งานอยู่เป็นดันล็อกนะคะดิสเบรกติดมาให้แล้ว ล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะริ้วรอยขูดฟุตบาทไม่มีนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะคุณปอนอยากจะถ่ายแบบซูมให้พี่ดูบางท่านอ่ะเข้าใจเลยนะว่าเฮ้ย อยากจะเห็นให้มันละเอียดแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แจ้งน้องได้เลยเดี๋ยวน้องกลับมาถ่ายเพิ่มเติมให้จะดูคันไหนรุ่นไหนแจ้งกันได้เลยนะคะ พี่ๆวางมัดจำโอนขั้นต่ำมาเลยแล้วก็จัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่าน เจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นที่บ้านเอกสารนัดได้เลยนะคะ ล่าสุดลูกค้าน้องอยู่พังงาเดี๋ยวจะส่งรถสไลด์ มีบริการจัดส่งรถสไลด์แล้วก็เจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถไม่เป็นไรวางใจที่เพชรยนต์เราได้มี warranty หลังการขาย มีมาตรฐานสากล มาตรฐานระดับประเทศกวาดมาหมดนะคะพี่ๆแล้วก็ที่สำคัญเพชรยนต์เราเปิด 26 ปีเนี่ยได้ในส่วนของรางวัลผู้ประกอบการดีเด่น 7 ปีซ้อนนะคะ จนถึงปี 2024 คิดดูว่าไม่มีสถาบันหรือเต็นท์ไหนที่จำหน่ายรถมือสองทำได้ มีที่เรา นี่เพิ่งย้ายมาจากสาขาสุวินทวงศ์คันนี้น้องเป็น Honda Jazz เป็น บอดี้กว้างๆเก็บของได้เยอะแล้วก็นะคะแจ๊สเนี่ยจะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูเหมือนกันอ่ะมาพร้อมป้ายทะเบียนประมูล เส้นโครเมียมโลโก้ใหญ่ๆเลยเหมือน Honda Accord เหมือน Civic เลย Honda นี่ไม่กักเรื่องเส้นโครเมียมนะคะ ตัวโครเมียมเนี่ยกระจังหน้า ตัดกับบอดี้สีดำเงานะคะ เป็น gloss black เงาๆเลยนะคะ ไฟจะเป็นในส่วนของไฟฮาโลเจน แล้วก็ไฟตัดหมอกมีครบค่ะคุณพี่ ล้อเนี่ยจะไม่ให้เดิมโรงงานแล้วตรงนี้ต้องแจ้งก่อน ล้อรุ่นเนี้ยเจ้าของเดิมเขาจะแต่งมาเป็นเท่ล้อแม็กแต่งเท่เลยนะคะ แล้วก็ดิสเบรกมีให้นะคะดิสเบรกนะคะ ตัวยางเดี๋ยวเรามีการตรวจเช็คว่าสภาพยางสภาพแบตระบบไฟนะคะ ระบบการใช้งานของรถเป็นยังไง เครื่องยนต์1,500กับแจ๊ส1.5 ตัว S นะคะ ราคาพิเศษ 399,000 แจ๊สมีในสต็อกรู้สึกว่าจะมีแค่ไม่กี่ รู้สึกว่าจะมีแค่ ไม่กี่คันนะคะ ราคานี้นะคะพิเศษเลย 399,000 รถการันตีไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็เลขไมล์แค่ 96,000 โลพี่ๆคิดดู รถปีอะไรรู้ไหมปี 19 และเลขไมล์ 90,000 วิ่งเท่าไหร่ วิ่งไม่ถึง 15,000 โลต่อปีอะ วิ่งน้อยมากนะคะ วิ่งประมาณไม่ถึง 15,000 ด้วยซ้ำอ่ะ คันนี้ 117 แรงม้า เดี๋ยวไปให้ดูภายในนะด้ามจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาให้แบบนี้เลย นะคะ ตัวล้อเป็นแบบนี้พี่ๆคะ ถามว่าวันนี้จะถ่ายได้ละเอียดไหมยากนะคะ ยาก แล้วก็ด้วยเสียงที่มันติดถนนใหญ่ ปอนใช้ไมค์ตัดเสียงรบกวน แต่ว่าอาจจะมีแทรกเข้ามาบ้างก็ขออภัย วันนี้ติดถนนใหญ่ตะโกนแข่งกันเลยนะคะ ตะโกนแข่งกับรถที่ผ่านเลย โอ้โห และที่สำคัญทำไมรู้ไหม จอเป็น Android ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่น่าจะเกิน10น่าจะ 11 นิ้วได้เลยนะคะ ใหญ่มากคุณพระ ใหญ่มากเดี๋ยวเทียบมือให้ดู เทียบมือให้ดูใหญ่มากคือเกินคืบมือแล้วก็พวงมาลัย3ก้านไม่ใช่ multi นะคะ พวงมาลัยไม่ใช่ multi มี Econ Mode เป็นสตาร์ทกุญแจ รุ่นนี้ 399 ผ่อนอยู่ 6,000 เกียร์ออโต้ทางเดียวนะคะ มีเบรกมือนะคะสำหรับใครที่อยากได้เบาะหนังผ่อนอยู่ 6,000 เนี่ย จัดคันนี้ได้เลย ถ้าเป็น Honda Jazz 1.5 วิ่งไกลวิ่งใกล้ก็เหมาะเหมาะหมดนะคะ ลูกค้ารถคุณภาพคันนี้ได้ 5 ดาวตรวจรถแล้วเรียบร้อยนะคะ มีผลตรวจรถ inspect ที่สำคัญคือเนี่ยปอนบอกว่าแฮชแบ็ก5ประตูอะความเลิศเขาอย่างนี้ กล้องหลังมีติดนะคะอย่างนี้นะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะ แล้วก็ตัวป้ายทะเบียนเนี่ยพี่ๆได้เลขประมูลไปเลยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นำหน้าด้วย 9 ก็คือเลขนำโชคละนะคะไฟโอ้โห body กริบมากคือสวยรถคันนี้ชงแล้วเรียบร้อยให้ลูกค้าขับกลับได้ ขับกลับได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนี่ที่บอกว่าความพิเศษของแฮชแบ็กก็คืออะไร การเก็บสัมภาระค่ะ เวลาพับเบาะแถว2พี่ๆดู โอ้โห คือคุณพระคุณได้รถไปพร้อมโรงแรม คือไม่ต้องกางเต็นท์คุณนอนบนนี้แล้วนอนดูวิวทิศทางนอนดูลมรับแสงแดดแสงดาว แสงเหนืออะไรก็ว่ากันไปสำหรับใครที่มองหา body สีดำแบบนี้ Honda Jazz มีคันเดียวแล้วจ้ะน้องจอดอยู่ในเพชรยนต์ซึ่งเดี๋ยวลูกค้าทักมาได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่ 6,000 เดี๋ยวปอนคำนวณค่างวดให้ว่า พี่ๆได้ rate เครดิตอะไรยังไงเนาะใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ อนุมัติไวรู้ผลภายใน 1 วันถ้าเอกสารลูกค้าครบ มันไม่ได้นานและก็ไม่ยากไม่เสียเวลา มาที่เราจบได้เกือบทุกเคสแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเคสที่ ไม่ติดอะไรอย่างเช่นว่าเมื่อลูกค้าจัดไฟแนนซ์โทรไปเช็คกับ HR ที่บริษัท ถามว่าทำงานอยู่ไหมอายุงานเท่าไหร่ เมื่อเช็คแค่นี้ แล้ว HR ให้ความร่วมมือ เบอร์โทรติดต่อได้ที่ทำงานติดต่อได้ เบอร์สมมุติว่ามีคนค้ำคนกู้ร่วมติดต่อได้ มีเคสล่าสุดเข้ามานะคะ อายุ 22 ใบขับขี่ไม่มีนะ อายุงาน 6 เดือนนะ อายุลูกค้าจัด 22 คือถามว่ารายได้ไม่ถึง 15,000ด้วยนะ มีคนต้องกู้ร่วมอ่ะถ้ากู้ร่วมนะคะ ไม่ตรวจเครดิตคนกู้ร่วม มาได้เลยเดี๋ยวปอนให้คำปรึกษาไปได้กับหลายที่ แต่ว่าลูกค้าต้องบอกให้หมด เราจะได้ไม่ต้องช้ำหนักกันไปก็เสียเวลา แล้วบางทีลูกค้ายื่นไปจัดที่นี่ซึ่งมันติดแท็กไปแล้ว เพราะเราไปไม่ผ่าน ซึ่งถามว่าลูกค้ามันจะเสียเวลามาก ถ้าลูกค้าบอกครบให้ข้อมูลครบหนูขอซักประวัติ ใช้เวลาซักไม่เกินครึ่งชั่วโมง ซักประวัติครบแล้วลูกค้าต้องบอกให้ครบและบอกให้ข้อมูลตามจริง เราจะได้ไปกันได้แบบไม่เสียเวลาและไม่เจ็บช้ำหนัก เวลาเราเจ็บช้ำคือเราไปยื่นและไม่ผ่านไม่อนุมัติ เราติดแท็กเรื่องรถยนต์สินเชื่อรถยนต์หนึ่งครั้งและ อันนี้หนูยกตัวอย่างเคสนะ ซึ่งเพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียเวลาหนูจะช่วยให้เพื่อที่จะบอกว่า เออ ไปที่ไหนดีที่เราแบบว่าไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็ผ่านแน่นอนชัวร์นะลูกค้าต้องบอกให้ครบข้อมูลบอกตามความจริง เพราะเรามีสถาบันการเงินรองรับกว่า10ที่พี่ๆขาที่นี่ไปไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องหาที่ลงให้ แต่เราอย่าเพิ่งแบบไปเสียบบัตร ไปเสียบบัตรแล้วมันช้ำเพราะว่าคิดว่าไปได้ สุดท้ายแล้วลูกค้าบอกไม่ครบนะ ไปไม่ได้เสียเวลานะคะ ประมาณนี้อ่ะติดแท็ก เรื่องรถเนี่ย ตอนนี้สินเชื่อทุกที่ติดได้ไม่เกิน2ครั้ง ถ้าเกินปุ๊บลูกค้าไปเสียบเล่นที่อื่นมา ก่อนมา บริษัทเรามาเพชรยนต์ไปเสียบเต็นท์อื่นมาแล้วอ่ะ แปลว่าติดแท็กมาแล้วหนึ่งลูกค้าถ้าเครดิตไม่ดีมันไปยากแล้วค่ะหนูบอกเลยนะคะ อาจจะต้องวางดาวอีกประมาณหลายบาทเลยนะคะ เป็นหมื่น50,000แต่ถ้าลูกค้าไม่เคยเสียบแท็กมาที่อื่นก่อนมาปรึกษาเคสที่หนูที่แรก อาจจะต้องไม่ต้องวางดาวได้เป็นเคส by เคสไป ซึ่งบอกเลยว่าถ้าติดแท็กเกิน2ครั้ง เราต้องรอไปอีก 6 เดือนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าถึงจะจัดผ่านนะคะ มันต้องรอต้องใช้เวลาครึ่งปีเลยนะอ่ะกว่าจะได้รถขับนะคะ ซึ่งมาที่นี่ไม่เสียเวลาผลอนุมัติไวได้ไม่ได้บอกเลยรู้เลยนะคะ clearing กันไปเลยเอามาดูต่อคันนี้คันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ไปพร้อมบอดี้สีเทาไฟตัดหมอกไฟฮาโลเจนมีค่ะ นี่นะคะ สีเทาฟ้าสวยๆแบบนี้ยาริส 1.2 สปอร์ตเทาฟ้า ค่าตัวน้อง 419,000 คันนี้จัดฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ประมาณ 7,000 นะคะ ตัวกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างคิ้วกันสาดติดมาให้แล้ว ด้ามจับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ราคา 419 ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 ค่ะ ด้านในเป็นเบาะผ้าสลับเบาะหนังมาให้นะคะพวงมาลัย3ก้านมีมัลติฟังก์ชันมีเกียร์ออโต้มีเครื่องเล่นจอทัชมาให้สตาร์ทกุญแจนะคะแม่ขา สำหรับใครที่มองหารุ่นนี้ใช้งานอยู่บอกเลยว่ายาริส 1.2 สปอร์ตสีนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ ใครเกิดวันศุกร์สีฟ้าถูกโฉลกสีฟ้าจัดไปเลย body เนี่ยจะเป็นออกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวเล่มทะเบียนจะระบุว่าเป็นน้ำเงินนะคะปอนมองว่าออกฟ้าน้ำเงินนะคะ ออกฟ้าน้ำเงินเทานะคะ มีความผสมสารเป็นสีหายากที่นานๆจะเข้ามาทีไม่ได้มีบ่อยค่ะ ซึ่งในสต็อกหนูว่ามีคันเดียวเนี่ยแหละ คันเดียวนี่แหละ ถ้าเช็คชัวร์ก่อนเพราะสต็อกตอนนี้มันล้นสต็อกประมาณ 40-50 กว่าคันยาริสนะ เพราะว่าเราเติมสต็อกเข้าใหม่เข้าใหม่อัปเดตตลอด คือมันไม่ใช่ล้นแบบว่าไม่ได้ขายนะ ลูกค้ารถเติมตลอดค่ะ จนเซลล์บอกว่าเฮ้ยมันต้องอัปเดตทุกวันนะลิงก์อ่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้เข้าไปเช็คสต็อกอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าติดจองยังคันนี้โฉมปี 22 ไมล์ 60,200 โลนะคะ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าหนูก็ไม่ได้มองหายาริสสักเท่าไหร่อ่ะเท่าที่ไปได้คือมี Fortuner มี Camry นะคะมีลูกค้าหนู Fortuner Camry นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Corolla Cross อ่ะแบรนด์หลักแบรนด์รองเรายินดีขายหมดเพราะในสต็อกหนูมี 500 กว่าคัน ทุกท่านเลยนะคะณตอนนี้มีงบเท่าไหร่ มีงบในใจเท่าไหร่ มองหาแบรนด์อะไรนะคะ ทักมาปรึกษาน้องปอนได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดค่ะนะมีเงินดาวน์หรือไม่มีไม่เป็นไรนะคะทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย พูดคุยได้เลยวางแผนจะใช้รถช่วงสิ้นปี หรือว่าปีหน้าก็ได้ค่ะพี่ๆค่ะ เราต้องวางแผนก่อนตอนนี้นะคะ เพื่อให้แบบเครดิตแล้วก็เงินที่ต้องเตรียมไว้ หรือบางท่านแบบว่าเฮ้ยจัดฟรีดาวน์แล้วเครดิตดี ไม่ต้องใช้เงินก้อนในวันรับรถเลยแถมยังได้เงินคืน ยอดจัดเกินลูกค้าได้รับเงินคืนด้วย 22,000 บาท เคสล่าสุดนะคะ ที่จะมารับรถวันอาทิตย์นี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวไปถ่าย detail วันนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกและลงคลิปให้เลย แต่ว่าจะถ่ายแบบว่ารวมรถดีกว่านะคะรวมรถแบรนด์หลักแบรนด์รองขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดน้องปอนมาอัปเดตอะไรให้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่ๆคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ติชมอะไรก็แล้วแต่นะคะ คอมเมนต์ยินดีนำไปปรับปรุงพัฒนาบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ